จากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบายใกลายกับตอนที่เราใครจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตบับมา้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่ลงๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร,โรง่งกลวงภายในใคคลาย ท่อแก้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายในคล้คลายท่อแก้วท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จ หมายถึงว่าเอาใจที่แวบ,บไปแวบ,บมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ทัานให้กำหนดบริกรรมในมิตรเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลยแต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจริญใน แต่มีประกายเหมือนเพชรที่ตองแสงเจิดจ้าให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วท้าหายเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใสตรึกนึกถึงดวงใสพร้อมกับประกอบบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหังสัมมาอรังสัมมาอ,าร,มมาอารังเรื่อยไปเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ที่กลางดวงใสใสนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอน ของการหยุดนิ่งแล้วเนะี่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ในที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเพราะเราไม่คุ้นเคยเลยนะที่จะเอาใจมาอยู่ตรงนี้เนะียมันมีแต่อ,ออกไปทั้งลูกเดต้าทางหู ทางจมูกลางลิ้นทางกายจะคิดเลเื่อยเปื่อยไปแต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ฐานที่เจ็ดเนี่ยมันยากยากในชจาตอนแรกๆเนี่ยยากสำหรับผู้ใหญ่ง่ายสำหรับเด็กเพราะว่า ด็กนั่นอนะระบบประสาทของเขามันทั้งกายวาจาใจเนะี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหล่อหลอมด้วยร,ปประบบของความคิดคิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำอย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะอคิดว่าจะเอาอยัางไงเอาที่ไหนเอากับใครเนะี่ย มันเลยทำให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพออย่งอายุผ่านมาผ่านกาลเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนจินเพาราะฉะนั้นระบบประสาทจิตใจจึงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะหมองคือถ้าคิดออกก็แล้วไปแต่ถ้าคิดไม่ออกเลยว่าจะไปเอาที่ไหน เอาอย่างไรเอากับใครเนะี่ยมันมีแรงกดดันอีกตรงนี้ลามาเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมองไม่บริสุทธิ์เราถูกโลกหล่อหล,อ,ลอมอย่างนี้เนะี่ยยิงโตยนานวันเข้า็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้าการจะนึก ไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากแต่เด็กไงเด็กเนี่ยอย่างลูกเนอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆอ่ขวบๆขวบแรงๆถึงสิบขวบพอบอกหลับตาเขาก็หลับตาพอบอกว่าให้มองไปกลางทองเขาก็มองนะ แต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิดค่ก็ให้มองเขาขอมองแต่ไม่ได้คิดเพราะนัจิตมันก็หยุดนิ่งปกอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้วบริสุทธิ์ในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์ไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดกิเลสน,นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงนิ่ง,ง่ายนั่งนิ่งได้นานทีเดียวเพราะว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการของความคิดแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อนทีนมันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้นะ ดยเริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตาต้องอยู่ในองศาเดิมอยบกดลงไปโฟกัสโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลูกในตายิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะ แล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันยามความจริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆท,งที่เรามองเหมือนไม่ได้มองคือเรายังมองอยู่ จะมองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึกๆมองผ่านอย่างนั้นแะทั้งท่านลูกาตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เรารู้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่าน ราะฉะนั้น,เ,นเวลาเราหลับตาอยากกดลูกในตาในถ้าเราไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากแค่เดียวคือโูกในตาจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดแล้วก็ะทำความรู้สึกของใจ ด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อนมองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็กๆหรือเพชรใสๆที่มีคุณค่ายอย่างมหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัสมันมีคุณค่ามากเลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แตมม่มองผ่านๆมองผ่านๆให้เราทำความสํานึกอย่างละเอียดลึกๆสํานึกอย่างละเอียดลึกๆ ที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบา,เบาถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสใสมองผ่านๆโดยลูกเดตายอยู่ที่เดิมเราทำความรู้สึกเป็นสำนึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบาวางไว้ตรงกลาง เหตใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แค่แตะแ,แผ่วๆมองผ่านานแตะแผ่วๆมองผ่านๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆสบายสบาย ลายดวงดาวในอากาศที่เป็นธุลีประดุดละอองของดาวโผยพุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นวะกายละยิบระยับนั่นแหละเรามองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลังถ้าใช้กำลังก็เรียกว่าท่องภาวนามันต้อง เป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดอ่อนคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจอย่างบทสวดสันเสริญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจมันดังกล้องกันมาในใจโดยไม่ได้ใช้กำลังในการท่อง สัมอรังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็นเนี่ยต้องมั่นฝึกฝนสมมุติว่าวันนี้เราทำไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้ กดลูกในตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแต่ถ้าแผ่วเกินไปเอา้าวมันเผลอหลับหรือฟุง้งเราก็ฝึกใหม่นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับปรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งทุกวันถ้าเรามีฉันทะขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้ อย่างนี้เนะี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายสบยเช้าต่างประเทศยัางไงเราเขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตั๋วไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน เอฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแก่ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงธรรมอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าโลกหลวงพ่อทุกคนนักเรียนอนุบาลฝันใด้ฝันวิญาทุกท่านทั่วโลกทำได้ถ้าได้ทำ อย่างสม,ม่ำเสม,มอและทําตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว่าเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจ สบายใจจะนึกถราตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วใจเรานิง่งสบายๆมันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มีข้างๆข,ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาล่างบนก็มี ก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆท,ที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็จะหายเผลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ณนะจุดที่เราพึงพอใจเอง ราประจัยนมโดนโคดการงานแล้วก็น้อมเข้ามาที่ฐานที่เจ็ดเรื่องบงทีมันลงมาเองเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่ในะจมัจะเป็นอย่างดีนะทีนี้ถ้าเรานึกโดงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้างคุณยายบ้าง หรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรนินจินดาผลลหมาก่ากไม้อะไรใดทัด้งนั้นแต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันก็มาเองจากฟุ้งมากก็จะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากเมื่อก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อชีวิตประจำวันมันองคิดความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุง้งถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรอาวอน หรือหักถักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี่แหละแล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า ันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วแล้วพอเรานั่งในครั้งถัดมาเนี่ยรู้สึกว่าเออมันเริ่มโล่งเริ่มโปรง่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย หรือเวลามันหมดเร็วเหลือเกินนั่นก็เป็นมีเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆอ,อ,อยู่ที่เราก็ฝึกไปเลยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตยอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ล,ลึกแเราก็จะขยานฝึกฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมหวังแต่อยากคิดเลยเถอดพี่ตกกังวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมึงก่อนตายมึงหรือชาติหน้ามึง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนะมันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้แต่เราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังและมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชรวินาทีพลอยนั้นนะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้นั่งไอสบายใจไอเบอิกบานให้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นะลูกนะมันทบทวนเอาที่แนะนำไปนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเรบเรียบ